ขอบคุณครับเชิญท่านชุติมาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้จังหวัดพัทลุงค่ะ ท่านประธานคะปัญหาเรื่องค่าไฟฟ้าแพงเนี่ยเป็นปัญหาที่เราพบเจอกันมาตลอดทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ตามคำถามของดิฉันก็คือทำไมคนไทยเราจะต้องทนแล้วเราจะต้องทนกับค่าไฟฟ้าแพงแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะคะใครจะให้คำตอบได้บ้างแล้วใครจะแก้ปัญหาได้บ้างเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเจอมายาวนานนะคะถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปนะคะเราจะพบว่าใน10ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่า FT ที่เราเจอกันนะคะมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาอยู่แบบนี้ค่ะแต่ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี่เนี่ยมันกระโดดสูงเป็นพิเศษเลยนะคะโดยเฉพาะปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ยถึงแม้รัฐจะบอกว่ารัฐช่วยดูแลช่วยแบกรับอะไรแทนก็ตามสุดท้ายต้นปีนี้ก็กลับมาเป็นภาระให้ประชาชนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะส่งเสียงแทนประชาชนอยากจะบอกว่าอย่าผลักภาระให้ประชาชนเลย ช่วยกันทบทวนช่วยกันปรับโครงสร้างใหม่เถอะนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าฐานค่าไฟฟ้าผันแปรค่า FT ภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆประชาชนที่เป็นภาคธุรกิจขนาดเล็กเกษตรกรเราต้องอดทนกันมาตั้งเท่าไหร่เราต้องอยู่ในภาวะจำยอมเราต้องรับสภาพกับความไม่เป็นธรรม เสมือนถูกขูดรีดอยู่แบบนี้แต่เป็นการขูดรีดอย่างถูกกฎหมายเราต้องทนแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ อยากจะฝากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องช่วยกันแก้ปัญหานี้นะคะในส่วนของค่าไฟแพงนะคะในภาคธุรกิจนั้นส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะต่อมานะคะท่านจะเห็นว่าค่าไฟฟ้าที่เป็นขาขึ้นเนี่ยค่ะจะส่งผลอย่างมากเลยต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยลง สไลด์ถัดไปเลยค่ะจะทำให้ส่งผลต่อความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมย่ำแย่ลงนะคะภาคธุรกิจที่กระทบมากที่สุดเลยก็คือโรงน้ำแข็งกระทบมากนะคะโรงแรมและที่พักสิ่งทอ3กลุ่มนี้ค่ะกระทบมากแต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะดิฉันได้พบนะคะเกษตรกรนะคะในจังหวัดตรังแล้วก็กระบี่นะคะดิฉันทราบมานะคะได้ข้อมูลมาว่าเกษตรกรจากกระบี่นะคะต่อไปนะคะท่านจะเห็นว่าเกษตรกรจากกระบี่ตอนนี้หันไปติดโซลาร์เซลล์นะคะในบางฟาร์มนะคะ ต้นทุนค่าไฟฟ้าเนี่ยค่ะ 20% 20% นี่ถือว่าสูงมากนะคะสำหรับเกษตรกรในการเลี้ยงกุ้งแต่ละรอบจะต้องใช้เครื่องปั่นไฟตลอดเวลาก็ต้องใช้โซลาร์เซลล์นะคะเพื่อลดต้นทุนสลับกับการใช้ไฟฟ้าแต่ก็ยังอยากจะให้รัฐช่วยเหลือนะคะก็คือช่วยให้เงินกู้ยืมก็ได้นะคะหรือว่ารัฐติดตั้งให้ก่อนแล้วค่อยหักจ่ายคืนหลังจากมีการจับกุ้งแต่ละรอบนะคะจะเป็นการช่วยเกษตรกรเรื่องการลดต้นทุนและการผลิตได้ไม่ใช่แค่นั้นค่ะดิฉันได้ข้อมูลนะคะดิฉันได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้ประกอบการฟาร์มหมูค่ะต่อไปนะคะทางฟาร์มหมูก็บอกดิฉันว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 10% ของต้นทุนของฟาร์มหมูนะคะในการเลี้ยงหมูจะต้องใช้ปั๊มน้ำใช้ไฟฟ้าเพื่อให้ความอบอุ่นกับลูกหมู โดยเฉพาะฟาร์มที่เป็นระบบปิดนะคะต้องใช้พัดลมตลอดเวลาแน่นอนค่ะเปลืองไฟตลอดเวลาแน่นอนสิ่งที่ต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนก็คือโซลาร์เซลล์สำหรับเกษตรกรเช่นเดียวกับฟาร์มกุ้งเมื่อกี้เลยนะคะอยากให้มีการคิดดอกเบี้ยต่ำมากขึ้นลดราคาในส่วนของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ลงทุกวันนี้บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ในเมื่อมีทางเลือกอยู่แล้วมีโซลาร์เซลล์อยู่แล้วงั้นก็ไป ใช้บริการนั้นสิคุณก็ไปติดตั้งสิท่านประธานคะเวลาที่เราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะคะเป็นแสนเลย 300,000 400,000 สำหรับเกษตรกรเนี่ยเป็นเงินที่เยอะบางครั้งเงินก้อนนี้เขาสามารถเอาไปหมุนเวียนเป็นค่าอาหารสัตว์เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นในครัวเรือนของเขามันได้อีกมากมายมากกว่าจะมาลงทุนเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้กระทบโดยตรงแน่นอนนะคะค่าไฟฟ้าไม่ใช่แค่นั้นค่ะดิฉันพบว่าผู้ประกอบการรายย่อยธุรกิจอื่นเช่นร้านอาหารเครื่องดื่มก็กระทบเช่นกันเพราะว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นทุนถึง 13% นะคะโดยเฉลี่ยนี่แค่ธุรกิจเดียวนะคะถ้าเราสำรวจทั้งหมดเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าประเทศนี้เนี่ยมันถดถอยขนาดไหนถ้าเรายังปล่อยให้ค่าไฟแพงแบบนี้ต่อไปนะคะนี่ยังไม่รวมอื่นๆนะคะยังไม่รวมค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่าแรงพนักงานค่าวัตถุดิบต่างๆแล้วผู้ประกอบการจะเหลืออะไรคะถ้าค่าไฟแพงแบบนี้ต่อไปจะอยู่รอดได้อย่างไร นั่นแปลว่ารัฐจะต้องให้ความสำคัญต่อการอยู่รอดของผู้ประกอบการรายเล็กมากขึ้นรายใหญ่เขาอาจจะอยู่ได้ไม่กระทบแต่รายเล็กนะคะมีปัญหาแน่นอนค่ะถ้ายังปล่อยแบบนี้นะคะต่อมาค่ะอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ประชาชนร้องเรียนดิฉันมาเขาพบว่า ค่าไฟเนี่ยค่ะบางช่วงไม่อยู่บ้านนะคะนี่มีการเล่าให้ฟังว่าไม่อยู่บ้านแต่ทำไมยังมีค่าไฟเกิดขึ้นมาได้อันนี้เป็นไปได้ยังไงนะคะหรือว่าธุรกิจโรงแรมค่ะในช่วงโควิดรัฐก็สั่งปิดโรงแรมปกติเปิดบริการปกติเนี่ยเงินก็หมื่นกว่าบาทเป็นค่าไฟแต่ช่วงที่ปิดโรงแรมเงินก็ยังหมื่นกว่าบาทอีก ค่าไฟมาจากไหนเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้ต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะร้านค้าในจังหวัดพัทลุงนะคะส่งข้อมูลเขาบอกดิฉันว่าเขาร้องเรียนมานะคะบอกว่าเขาเจอปัญหาสันนิษฐานว่าน่าจะจดเลขมิเตอร์ผิดพลาดนะคะจากตัวอย่างนี้จะเห็นเลยค่ะเดือน5เดือน4นะคะของปี66เนี่ยปรากฏว่ากระโดดขึ้นไปเยอะจากที่จ่ายเดือนละ 1,000 2,000 กระโดดเป็น 3,000 4,000 อย่างตัวอย่างที่เห็นในนี้ ก็ไปจ่ายไปที่การไฟฟ้าปรากฏการไฟฟ้าก็ตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นการไฟฟ้าก็บอกว่าก็จ่ายไปก่อนจะได้จบจะได้ไม่ต้องมีค้างจ่ายจะได้ไม่ต้องโดนตัดไฟไม่ต้องโดนถอนมิเตอร์ไป นี่คือบิลจากร้านค้านะคะผู้ประกอบการก็บอกดิฉันว่าของก็ขายไม่ได้แล้วต้องมารับผิดชอบมาแบกรับอะไรก็ไม่รู้ที่เกิดจากความผิดพลาดจาก human error ของคนที่จดไฟฟ้าผิดนะคะเพราะฉะนั้น ภาครัฐของเราเนี่ยควรต้องจริงจังแล้วนะคะในเรื่องของการใช้ smart meter ไม่ใช่ให้คนไปจดอยู่แบบนี้ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะนอกจากจดผิดแล้วตอนนี้ถ้าท่านเห็นบางท่านอาจจะเห็นมี SMS เขาใช้จุดอ่อนตรงนี้ค่ะส่งมาอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่บอกว่าเนื่องจากค่ามิเตอร์ของท่านจดผิดให้กดไปที่ลิงก์นี้อ้าวกลายเป็นสิ่งนี้เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพเอาไปหากินอีกนะคะเป็นการเดือดร้อนซ้ำเติมค่ะเพราะฉะนั้นที่ฉันมองว่ารัฐบาลจะต้องจริงจังเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างค่าไฟฟ้าเราคงต้องรื้อโครงสร้างกันจริงจังนะคะเราคงต้องมีนโยบายจริงจังอย่างที่พรรคก้าวไกลเราเคยทำก็คือเปลี่ยนแสงแดดเป็นเงินนะคะแล้วก็สนับสนุนโซลาร์เซลล์นะคะเป็นแบบ net metering แล้วก็เปิดเสรีธุรกิจไฟฟ้าและถ้าเป็นไปได้นะคะดิฉันขอยืนยันสนับสนุนแนวทางของพรรคก้าวไกลคือเราต้องกล้าที่จะชนกับกลุ่มทุนใหญ่ค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเกิดจากอะไรบ้างในประเทศนี้เราต้องจริงจังกับเรื่องนั้นนะคะดิฉันขอฝากปัญหาของประเทศนี้ไว้นะคะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาและขอสนับสนุนการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ